ถ้ามีคนเลือกอนาคตให้คุณก่อนที่คุณจะเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร คุณจะยอมไหม นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งในอินเดียช่วงปลายยุค 1800 เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ curious และมีความฝันมากมาย แต่ตั้งแต่เกิดชีวิตของเธอก็ถูก decided โดยที่ตอนเขาอายุ 11 ขวบ เธอถูก force ให้แต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ได้เลือก ผู้หญิงหลายคนก็คงจะ accept their fate เธอไม่ยอมตาม social expectation แบบนี้ เธอเลือกที่จะมุ่งมั่นการเรียน เมื่อเธอโตขึ้นสามีของเธอพยายามพาเธอกลับไป แต่เธอยืนยันว่าจะไม่กลับ เธอไม่ได้แค่พูดว่าไม่ แต่เธอฟ้องเขาใน court ในยุคที่ผู้หญิงต้อง stay silent เธอกลับ spoke out ในโลกที่เด็กผู้หญิงต้อง obey เธอกลับ fight back แม้เธอจะชนะคดี เธอก็ยังโดน insulted บางคนก็มองเธอว่าเธอเป็นคนที่ disgraceful แต่บางคนเห็นว่าเธอ brave เธอไปเรียนต่อหมอที่อังกฤษ แล้วก็กลับมาในอินเดียอีกครั้งในสถานะหนึ่งในผู้หญิงอินเดียคนแรกที่เป็นหมอ เธอ prove ว่าคุณค่าของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่ obedience แต่อยู่ที่ courage ผู้หญิงที่กล้าพูดว่าพอแล้ว ชื่อว่าลุคมาไบ Your voice matters even when the world tells you to be quiet, because sometimes saying no is the bravest thing a woman can do. Follow for more.